เอาอะไรอ่ะ เอามาย่างเหรอ
อันนี้ถ้าเพิ่มไข่มุกไว้ข้างบนทันปะ
ได้ เดี๋ยวเพิ่มให้ได้
หนักแล้วลืม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเพิ่มไปข้างบนให้นะ
5 บาท
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเพิ่มให้ ไม่เป็นไร มันได้ไม่เต็มเองได้มันหน่อยเดียวหนูเพิ่มให้
มันหัก
โอ้มีอันเดียวเป็นได้แต่ว่า
ไม่เอามันไม่เอาอีกมัน
น้องว่าได้น้อยเกิน
อันนี้ไม่หัก
ใช่ค่ะเป็นหมด50 บาท ไม่ระเบิด
เอาอะไรดี ม่วงแช่เย็นมีครับเอานะ
ไปซื้ออะไรกินอีก
หนูสแกนหน้านี้ได้นะคะ
เอาข้าวไข่เจียวปะ เอา ข้าวไข่เจียวปะ
เป๊ปซี่ยีราฟนะครับ ดูแล้วลูกลองฝาลูกนะฝา
จ้า
ครับ
นี่เท่าไหร่ครับ
แล้ว5 บาท
พี่ก็70 บาท
70 บาท
อันนี้เท่าไหร่ครับ5 บาทครับ
ครับ
5 บาทอยู่เลยใช่ไหมครับอันนั้นไปกับยัดไปกับผมดิ
อันนี้กี่บาท
5 บาทจ้า โกโก้ลาวาไซส์ไหนดีคะเล็กกลางใหญ่ ได้เลยค่ะ
มีอย่างเดียวนะ
ขอซื้อตรงนี้ เอาหมดแก้วออก
อะไรลูก ขออะไรแก้ว ป้าอยู่วางใกล้เตาแล้วลูก
นี่เขาก็ได้หรือเปล่า
น้ำฝา
อีกแก้วหนึ่งค่ะ
รถ